คำเว้าพ่อโจเพิ่นเว้าถูกอีหลีครับ ตั้งแต่อีหล่าน้อยเข้ามาในวงสาวน้อยใหม่ๆนะครับเนาะ ช่วงนั้นกำลังสิเฮ็ดบ้านหลังที่ หลังใหม่นะครับเนาะ หลังใหญ่นี่แหละ พ่อโจเพิ่นบอกว่า พอหลับตาลงก็เห็นบ้านหลังใหญ่ๆ บ้านหลังงามๆ หลับตาลงก็เห็นรถคันงามนะครับ ผมอาจสิเว้าบ่เป๊ะคือจั่งพ่อโจเว้าเด้อครับเด้อ แต่ก็ถอดมาจากคำเว้าของบอสโจนะครับ จากแคร่หรือเตียงนอนนะครับ ห้องนอนอีหล่าอยู่ข้างคอกงัวเป็นแค่แคร่ไม้ไผ่ เป็นบ้านราคาสามล้าน สองล้านกว่าสามล้าน ตอนนี้สร้างใกล้จะเสร็จแล้ว คำพ่อโจเว้านะครับ เพิ่นก็ยังงงว่าเออคำที่เพิ่นเว้าไปมันก็เป็นจริงแล้ว ทั้งบ้าน ทั้งรถคันงามคันโก้ที่อีหล่าได้นั่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกคือเมื่อวานนี้นะครับ อีหล่าได้มาแล้ว บ้านหลังใหญ่หลังงามก็อีกบ่กี่เดือนก็จะเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้กำลัง อ่า กำลังทาสีรองพื้น ตอนนี้เป็นหน้าที่ เอ่อ เป็นการทำในการทาสีกำลังเริ่มเรื่องทาสีนะครับ ภายนอกอยู่ สีภายในบ่ทันได้ทา สุขภัณฑ์ห้องน้ำ สุขภัณฑ์เครื่องตกแต่ง ยังบ่ทันได้เข้า งานเพิ่นเฮ็ดไปเทื่อละอย่างเทื่อละระบบ เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดงานเป็นระบบสำหรับทีมงานบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ บ่น่าเชื่อภายในเวลาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม มื้อแรกที่อีหล่าขึ้นเวทีในนามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อยู่ที่สมุทรปราการนะครับ เป็นเวทีแรกที่อีหล่าขึ้นวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ บ่น่าเชื่อ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็ล่วงเลยมาประมาณ สิบ เดือน บ้านใกล้สิแล้วแล้ว รถก็มีแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นเว้าเกริ่นๆกันขึ้นมา มีพ่อนนท์เว้าเกริ่นๆก็คือบ้านในกรุงเทพ เพราะว่าทุกเดือน ทุกเดือนอีหล่าน้อยแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องทัวร์คอนเสิร์ตที่กรุงเทพปริมณฑลและแถวภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาค ภาคตะวันออก จำเป็นต้องมีบ้านที่กรุงเทพนะครับ ทุกคนอยากให้เป็นแนวนั้น อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนึ่งล่ะ มันก็จะได้สะดวกสบายในการพักผ่อนนะครับ เดินทางไปก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านโลดนะครับ ได้นอนอิ่มกินอิ่มนอนหลับนะครับ พ่อนนท์ก็เว้าว่า โอ้เลยอีกอย่างหนึ่งก็สิต่อไปในอนาคตก็จะมีแล้วล่ะ ก็คือบ้านในอ่ากรุงเทพนะครับ บ่าวชลคิดว่าอีกไม่นาน อีกบ่โดนครับ ต้องมีแน่นอนล่ะนะครับ อาจจะคาดผิดหรือคาดถูก ตรงนี้ก็บ่สามารถที่จะคาดเดาได้ แต่ในอนาคตบ่าวชลคิดว่าน่าจะมีนะครับ เด็กน้อยตาดำๆหอบวุฒิมสามจบกศนจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้นางเดินทางมาไกลมากนะครับ สร้างปรากฏการณ์มากมายบ่ว่าสิเป็นรางวัลต่างๆ ทั้งระดับประเทศ ระดับจังหวัด ปรากฏการณ์สนามแตก ร้านแตก สังกะสีแตก กำแพงวัดก็แตก สร้างหลายๆปรากฏการณ์ในคนคนเดียว และก็ที่สำคัญคือในเวลาไม่กี่เดือน ผมงึดหน้าฝนพี่น้อง เป็นหยังจั่งว่างึดหน้าฝน หน้าฝนฝนตก เอฟ ซี แฟนคลับบ่ย่อท้อในการที่จะมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และชาวคณะเพชรบ้านแพงทำการแสดงคอนเสิร์ต ณ ที่ต่างๆที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตฮู้ว่าฝนตกกะ บางคนก็กางร่มมา บางคนก็ใส่ชุดกันฝน บางคนเตรียมพร้อมแม้กระทั่งใส่รองเท้าบูทหรือว่าเกิบบูทมาพร้อม เพื่อที่จะมาลุยขี้ตม มาลุยโคลนเพื่อที่จะเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง เบิ่งทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง ปฏิเสธบ่ได้ครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจ เป็นพ่อลูกคู่บุญแล้วก็คู่บุญบารมีอีหลี สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย หลังๆมานี่นะครับ หลังจากที่ได้รับรางวัลระดับจังหวัดก็ได้รับมาแล้วบ่ว่าสิเป็นลูกดีเด่นระดับจังหวัดบ่ว่าสิเป็นอ่ารางวัลที่จังหวัดต่างๆมอบให้ นอกจากนั้นแล้วได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับ สองรางวัลรวดของคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด ในปีเดียว แล้วก็เป็นลูกทุ่ง อ่า เป็นศิลปิน ดาวรุ่ง ที่ก้าวขึ้นมาในสายดนตรี ก้าวขึ้นมา ไม่นาน สร้างชื่อเสียง สร้าง ประวัติ เคิ่นหยังก็ สร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมาย ในวงการ ให้วงการหมอลำ เมืองไทยกระเตื้อง แล้วก็มีคน จากที่บ่เคยเบิ่งบ่าวชลคนหนึ่งที่ ไม่ได้ดูหมอลำนานแล้ว กลับมาเบิ่งเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ปฏิเสธครับ ผู้ใดสิว่าก่อว่าหยังก็ช่าง เพราะ มักน้องอุ๋งอิ๋ง มัก วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มักบอสโจ มักวิสัยทัศน์ในการบริหารงาน บริหารวงของบอสโจ มักความขยันหมั่นเพียรของบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นคนที่สู้งานมาก เด็กน้อยอายุสิบหกปี ตอนนั้น ตอนเข้ามาใหม่ๆ ไม่เคยลาไม่เคยขาด ถ้าแม่นพนักงานโรงงานก็คือสิได้ อ่า เขาเรียกว่าพนักงานดีเด่น ประจำโรงงาน บ่ขาดบ่ลาบ่มาสาย นะ ก็มีบ้างรถติดเข้ามามาไม่ทันงาน ก็มีบ้าง แต่วันใดอีหล่ามาบ่ทัน อ่า เช็คซาวด์หรือว่าบ่ทัน อ่า ซาว ซาวเสียง อีหล่าสิ หงุดหงิด หมายเหมือนกับเฮ็ดหน้าที่บ่สมบูรณ์จั่งใดจั่งซั้นเลย และ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันก็ได้รับข่าวดีจากบอสโจแจ้งมาว่า มี โปรเจกต์ใหญ่ ก็คือ คลินิกดัง นะครับ ติดต่อมาเพื่อที่จะให้เป็นพรีเซนเตอร์ ให้กับคลินิกดัง แล้วคลินิกดังนี่ก็มีสาขาในห้างเซ็นทรัล ผมบ่ฮู้ ผมบ่ฮู้ดอกว่าคลินิกนั้นชื่อคลินิกหยัง เพราะบ่อยากเดา เดี๋ยวเดาผิดไปมันสิเกิด อ่า กระแส ตีกลับ แล้วก็เหมางานอีก ห้าสิบ คิวงาน ป๊าดครับ สร้างมูลค่าให้กับวงสาวน้อย สร้างมูลค่าให้กับวงการหมอลำ กระเตื้องขึ้นอย่างมากมาย ตั้งแต่อีหล่าน้อยก้าวเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วมื้อนี้บอสโจคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่ ช่วงเช้าหลังจากที่แสดงอยู่ที่อำเภอปางกู่จังหวัด ศรีสะเกษแล้วก็ต้อง เข้าไปที่ จังหวัดอุบลเพื่อที่จะขึ้นเครื่องเข้าไปยังกรุงเทพมหานคร เพื่อที่จะไปคุยงาน โปรเจกต์ใหญ่เราว่าโปรเจกต์ใหญ่ ไปคุยงาน เดี๋ยวเราสิมีข่าวดีมาแจ้งหลังจากนี้แล้วว่า เป็นจั่งใดสิมาแจ้งนะครับ บ่าวชลอาจจะเว้าช้าแหน่ในคลิปนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าอยากให้มันเสียงชัดขึ้น ชัดเจนขึ้น เพราะว่ามี เอฟ ซี ตำหนิมาว่า เวลาว่าบ่าวชลเว้าเร็วแล้ว มันจะเสียงรัวๆฟังบ่ทันเพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อติเพื่อก่อขอบคุณมากครับผม บ่าวชลจะเอาไปปฏิบัติในคลิปต่อๆไปนะครับเว้าเร็วก็ฮู้ว่าเจ้าของเว้าแล้วมันลิ้นรัวท่านเว้าช้าๆ เอฟ ซี คงสิบ่อึดอัดเนาะครับเนาะท่านเว้าเร็วก็เสียงก็จะรัวๆคือว่านั่นล่ะ อีกอย่างหนึ่งเสียงจะทุ้มนะครับ ขอบคุณหลายๆทุกการติดตามรับชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ